แต่ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะ มันต้องลงใน YouTube อ่ะ
อืม
มองอะไรอะข้าวหอม เครียดเครียดไม่ได้โทรศัพท์แล้วเครียด ถ่ายไปให้ยายดูดิจะได้รู้ถึงความไร้กาจเนี่ย ทักทายนาเล่หน่อยเร็ว อย่าอมโทรศัพท์ ไอ้เต้า หน้าแกบานเป็นจานเชิงแล้วเอามานี่ เอามา เฮ้ ดูดูชักแล้วชักแล้วชักแล้ว
เน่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 ข้าวหอมทำดีๆนะ
ชักแล้ว ชักแล้ว
ไอ้นี่ทำไมมันอ้วนจังวะ
ไม่ได้โทรศัพท์เครียด แม่ก็เล่น iPad ไม่สนใจหนูเลย
สนใจทำไมก็น้ามันถ่ายวิดีโออยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่ะยิ้มหวานหน่อยแล้ว ได้โทรศัพท์แล้ว ไป ปล่อย ถ่ายอยู่นะ แม่ช่วยด้วยนะพ่อไม่ให้อ่ะ
ทำไมลูก
เก่ง
มันเก่งลูกเรียกว่าเฮ้ยเรียกพ่อมันว่าเฮ้ย พ่อไม่ช่วยหรอก
เก่ง แกมันร้องไห้แบบ
ซีซีมีผู้เคยดูจิปุ่งไงน่ารักมากเลยจิปุ่งหัวจู้ลงมา
ดูความความร้ายกาจนะ
ข้าวหอมครับ ทำดีๆนะ
ถ่ายไปให้ย่าดูเลยเนี่ยร้องไห้เอ็ม
เก่งเอ็ม เก่งเอ็ม
แล้วมองพี่เก่ง
เออเก่งเอ็มเก่งเอ็มอยู่นั่นแหละ น่าสงสารมองพ่อช่วยน่ะ
ดูคนร้ายกาจอ่ะ เก่งไม่ช่วยหรอกเก่งไม่ช่วยหรอก น้ำมูกน้ำลายหอมมาหมดแล้ว มองดาก็แล้วนะดาก็ไม่สนใจ เอายิ้มหวานให้ยาวก่อนแล้ว หอม แล้วหนูจะอมทำไม อ่ะ
ส่งวิดีโอไปให้ย่าดูไงลูก